แล้วก็มีกุ้งสุทธิราชมาเล่นไหนจะมีพี่เท่งเถิดเทิง
ใช่ปะ
แล้วพวกเรามาเล่นอีก
และคืนนี้คือสุดท้ายแล้วด้วยผมกล่าวว่าคนเที่ยวงานกันหมดแล้ว
คนคงอิ่มลิเกกันหมดแล้ว
ใช่
ท่านมากันเยอะมาก
ครับผม
ผมอยากจะบอกว่าท่านมากันเยอะไป
ครับ ไม่ดี
ไม่ดีอะไรของมึง
มึงอะไรของมึงเนี่ย
แออัดครับร้อนนะครับท่านต้องมาแย่งอากาศกันหายใจ ไอ้นั่นก็เหม็นตัวไอ้นี่ก็ไม่ได้อาบน้ำต้องมานั่งดูลิเกท่านต้องมาอดรนทนกับการดมกลิ่นคนข้างๆที่หน้าที่หลังนะครับ
แต่ว่าเป็นการอดรนดมกลิ่นที่อบอุ่นไปด้วยความสุขที่มานั่งดูพวกเราสองเทพบุตร
มันความสุข
มึงไม่ต้องพูดกูจะคุยไม่ได้พูดทำไมเนี่ย
อยู่เฉยๆมึงนั่งประคองลมหายใจไปไอ้โน่ ผมจะบอกอย่างนี้นะฮะ
ครับยังไงครับ
ท่านมากันเยอะนะครับถามว่าดีใจไหมแต่ผมดีใจ
ครับผม
แต่ผมอยากให้เหมือนงานเมื่อคืนมากกว่า
เป็นยังไงที่บอกเข้าไป
คนน้อย นะครับน้อยไม่ว่าเล่นยากไม่ขำไม่อะไร
นี่
เหมือนมานั่งดูรายการคนอวดผีช่วงล่าท้าผี นี่นั่ง30 คนมีแค่30 คนนะขายเก้าอี้เลยนะมีแค่30 คนนั่งดูอุ้ยทุกคนเลย
เขากำลังดูเขากำลังงงในเรื่อง
เขาก็หัวเราะผมไม่ฟังเขาหัวเราะล่ะ
เขาหัวเราะในใจผมเห็นอยู่ไม่ต้องพูดเนาะ
เขาหัวเราะยังไง
เฮ้ยใครปิดไมค์โน่ดีวะ
เขาหัวเราะในใจ
ที่เลยพอให้เลือกมาแล้วเหิมเกริมเลยว่ะ
เขาหัวเราะยังไงอ่ะ
แต่เมื่อคืนคนก็เยอะ
คนเยอะ
คนก็เยอะครับเมื่อคืนคนก็เยอะนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยคนเยอะมากทีแรกผมเห็นแต่เฉพาะข้างหน้าแล้วพอก่อนที่เกมจะเล่นออกแขกเนี่ยคนถือเก้าอี้มาเลยเต็มเลย
ใช่
ทีแรกเก็บ100
ใช่
แล้วทำไมผมไม่รู้ทำไมคนถือเก้าอี้มาเต็มเลย
อ้าวถ้าถือเก้าอี้มาเขาก็ได้นั่งฟรีไง มึงเข้าใจป่ะ
เท่าไหร่ครับข้างหลังเท่าไหร่ครับ
ข้างหลัง20ข้างหน้า100ข้างหลัง20
แล้วคนที่นั่งเรา
เอ้าคนที่นั่งไงคนที่นั่งเงี้ย เสียเท่าไหร่ อ๋อถ้านั่งเสือเสีย50อ๋อแล้วคนที่นั่งนอกรั้วนั่นน่ะ
อันนั้นไม่เสีย
เสียไหมพี่ ไม่เสียตังค์
ไม่เสียตังค์
พวกแกก็ใจถึงเว้ย ว่า
แต่เขาทำบุญกับทางวัดและไอ้ควาย
ญาติข้างพ่อข้างแม่มึงเหรอ
ไอ้เหี้ยแม่นั่งดูอยู่ตรงนู้น
แม่ใคร
แม่กู
เหี้ยแม่มึงโดนรถชนตายไป4 ปีแล้ว อย่ามาเข้าข้างเขา
แล้ว
ข้างหลังไม่เสียตังค์ แล้วบนศาลานั่นคืออะไร
ศาลาเสียตังค์ไหมพี่
เสียตังค์ไหมครับแม่ครัวไงพวกแม่ครัวไงไอ้โน่ไม่ต้องพูด
ไอ้โน่มึง
ผมขึ้นไปห้องน้ำมาไงเข้าไปห้องน้ำ
จะขึ้นไปทำเหี้ยข้างล่างมีห้องน้ำสเปะสปะพูดไปเรื่อย ไม่ได้ดูข้อมูลไอ้เวน พี่ข้างบนเสียตังค์ป่ะ ไม่เสียเหมือนกันนะอะไรนะ20
200เขาบอก200
มันเรียกมันนี่จะตกใกล้ๆได้ไหม
ไอ้เฮ้ย เป็นกำลังใจให้เรา
ไม่เป็นไรค่ะ
อย่ามาโกหก
แซวได้ค่ะลิเกคณะสองเทพบุตรแซวได้ค่ะ
เอาดิเอาดิ มึงเอาดิมึงเอาหน่อยดิ
แซวได้ค่ะ
มึงเป็นอะไรเนี่ย
แซวไปเหอะเดี๋ยวก็มีเรื่อง
เยี่ยมเป็นคนที่เซาเย้าแย่กันจะบอกว่า
นะคะ
นั่งตรงไหนก็ได้คือเอาตามจิตศรัทธาแต่อย่างวัดเนี้ยเห็นไหมครับเสีย100ได้จับหางบัตรได้ของมีใครได้ของรางวัล
ใครได้ของรางวัลบ้างคะ
พี่ได้ไหม
พี่เอาข้าวไปไหม
ได้ไหมพี่ ได้ข้าวถุงหนึ่ง100ได้ข้าวถุงได้ข้าวถุง ข้าวสารเราไปซื้อถุงเท่าไหร่
ถุงละ39
สามพ่อเลยเหี้ยนะข้าวแจกแล้ว สบาย
200 กว่าแล้ว5 โลเนี่ย
200 กว่าแต่ท่านเสียเงินแค่100 เดียวถ้าท่านกินเท่ากับกินข้าวสารถุงละแค่ถุงละ100
ใช่
มันมีพัดลมด้วยมีใครได้พัดลมไหม
จะได้พัดลมไหมคะ
ได้พัดลมไหมพัดลม
คุณแม่นะพัดลม
พัดลมตัวเท่าไหร่
พัดลมตัวละ600 700
600 700แล้วคิดดูนะแม่ซื้อบัตรแค่100 เดียวได้พัดลมตัว600 700กลับไปบ้านแม่ต้องเอาเพิ่มตังค์อีก200
ไปทำอะไร
เอาพัดลมไปซ่อม
อารมณ์ดี
มือสอง
สาธุเลยพี่นายครับ
โอ้โห
ค่าเก้าอี้
ท่านผู้มีเกียรติครับค่าเก้าอี้ในวันนี้ที่ร่วมทำบุญกับทีมงานของเทพบุตรสุดที่รัก
โอ้โห
ประกาศให้ไง
ไม่ต้องเสีย
ทำไมให้ลนลาน
อะไรของมันถ้าเข้าใจมึงประกาศมึงยอมอ้วกมาหรอก
เราจะฟัง
นี่ถ้ามึงอยากพูดแล้วมึงมาตั้งคณะใหม่นะ
เดี๋ยว ไอ้สัตว์ กูว่ามึงเข้าใจผิดแล้วล่ะ
พวกเราอาศัยอยู่นะ
ไอ้ คำนี้มันต้องพูดกับมึงหรือเปล่า ไอ้เหี้ยเสือกไม่ได้หัวหน้าคณะตั้งคณะ
กูคิดว่ากูไม่ได้พูดแล้วกัน
นะครับยอดทำบุญวันนี้ค่าเก้าอี้นะครับเป็นเงินทั้งหมด 30,300 บาทครับ อนุโมทนาสาธุด้วยนะฮะ แล้วก็งานเมื่อคืนนะครับงานเมื่อคืน
เท่าไหร่
งานเมื่อคืนค่าเก้าอี้นะครับร่วมทำบุญกับสองเทพบุตรสุดที่รักเป็นเงินทั้งหมด417 บาทนะครับผม ขอบคุณทางวัดมากนะครับที่
เราเก็บตัวละบาทครับแม่
ตัวละบาทพ่อตัวละ50คนดูเมื่อคืนมี15 คนเลย ขอบคุณนะครับก็ขอให้ร่ำรวยถูกหวยและกันบุญกุศลที่ท่านซื้อเก้าอี้ในวันนี้ขอให้ท่านร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง
310นะคะ310
มึงก็หวยขึ้นสมองอีเวน ที่เก่ายังใช้ไม่หมดเลยจะไอ้ใหม่เนี่ย
อย่าไปให้หวยเขา
ทำไมอ่ะ
ให้เขาถูกด้วยตัวเอง เข้าใจไหมจะถูกหรือไม่ถูกให้เขาทำด้วยตัวเอง ขอให้ปมการไม่ถูกอยู่ที่มึงคนเดียวที่อย่าไปให้คนอื่นเขาเฮ้ย
สวัสดีครับลุง
กูมีข่าวดีจะบอกพวกมึงทั้งสามสี่คนเป็นคำสั่งขององค์กษัตริย์พระเจ้าเสือให้กูนำพวกมึงทั้งสี่คนไปเป็นทหาร
จริงเหรอครับลุง ผมเตรียมพร้อมกันมากเลย
แต่ว่าการ
ฝึกฝน
ไอ้ที่นี่พูดไม่หยุดเลย ไม่มีจังหวะเลย
ว่างเลย
แล้วมึงไปอยู่กรรมการพูดไม่รู้เรื่องมั้ย
ได้เหี้ยไล่เหมือนกูเลย
แต่จะบอกว่าแม่ของมึงสั่งกูมา
สั่งอะไร
ก่อนจะขึ้นเฝ้าพระเจ้าเสือให้ฝึกปรือวินัยการเข้าเมืองก่อน
ใครจะเป็นคนฝึกพวกผมเรา
เอ้าก็ต้องเป็นกูสิวะ
ลุงจะฝึกผมเหรอ
กูเป็นทหารมา70 ปี
70 ปีที่อยู่ในกรมทหาร
ได้แล้ว
ทำอะไร
เป็นทหารเป็นทหารที่เหี้ยเป็นทหาร
เอาละครับได้ครับ
ทั้งหมดจัดแถวเลยครับจัดแถว
ได้ครับ
เรียงตามลำดับความหล่อค รหล่ออยู่หัวแถวใครสวยอยู่หัวแถวครับ เรียงตามลำดับความหล่อความสวย ดีมาก นั่นแหละยืนตรงนั้น ยืนให้ดี โอ้โหไอ้เหี้ยดูดีๆเหมือนอนุสาวรีย์กะหรี่พม่าเหมือนกันนะ ไปอยู่ข้างหลังเลย ไวๆเดินไวๆคล่องแคล่วไปดิให้มันคล่องแคล่วหน่อย
เขาเป็นทหารมากับลุงหรือเปล่าเนี่ย
เป็นนางสนมอยู่ในเมือง
ต้องให้มันคล่องแคล่วดิลุงไม่ได้สอนมาหรือไง
สอนแล้วไม่ค่อยจำอีนี่สมองไม่ดีวันนี้ทะเลาะกับผัวด้วยเลยสมองไม่ทำงานเท่าไหร่ เอาละ เรียกกูอีกแล้ว เฮียเป็นผีพายไม่ได้ขยันเรียกกูจัง
มันเรียกยัง
ทหารขั้นแรกในการฝึกต้องรู้จำนวนทหารที่มาในวันนี้ก่อน อยากจะรู้ว่าทั้งหมดมากันกี่คนหัวแถวนับ หัวแถวนับ เอ้ามึงไม่นับอ่ะ
น้าว่าไงครับ
หัวแถวนับ
ใครอยู่หัวแถว
กูอยู่หัวแถว
นับเลยครับ
ไม่เกี่ยวกับกู อาจจะพวกมึงรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่องครับ
เอาไม่ออกเดี๋ยวมึงโกงกู หัวแถวนับเดี๋ยวอะไรนี่ เป็นเหี้ยอะไรเลยไม่ได้แดกยามาไง อยู่หญิงก็โวกเวกโวยวายเวน อยากจะรู้ทั้งหมดมากันกี่คนหัวแถวนับ
2
ดังๆดิ นับแบบใจทหารกูดิมันต้องเข้มแข็งเข้มแข็งยังไง1 2 3 4 1 2 3 4หัวแถวนับ1 2 3 4 1 2 3 4โอ้ยเหี้ยแบ่งเพื่อนนับมาได้ครับนับหนึ่งเฉยๆหัวแถวนับเฉยๆใช่หนึ่งอย่างเดียวหนึ่งอย่างเดียวใช่หนึ่ง ยุบกับเหี้ยอะไรล่ะกูยุบเองนับหนึ่ง
หนึ่ง
มึงไปไหนมึงเดินไปไหนเนี่ย
โอ้ยเรียกน้อง
น้องไม่กล้าเข้าห้องน้ำ
มึงนึกว่าบ้านมึงไงพี่เดินไปไหนก็เดิน สองไม่ใช่ซ่อง กระเทยบ้านพ่อเข้าซ่อง นี่ ไม่แผ่วจังเลย อะไร ตกใจอะไร ที่
แย่กูหรอก ไม่ได้แย่กูหรอก
ตกใจอะไรอ่ะ ต่อไปนะเป็นภาษาอังกฤษหัวแถวนับ one two three four หางแถวนับไปหาหัวแถว one เหี้ยของมึงนับอะไร นับไปดิ
5
4
3 2
1 ต่อไปนับเป็นภาษา เขมรหัวแถวนับปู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 เฮีย เอาผู้เบยเฮียเหรอมึง
เขมรตอนบนครับ
อ๋อมีเขมรตอนบน
เขมรตอนบนครับผม
นับยังไงเดี๋ยวภาษาไทยนับหนึ่ง
ปูปูป่วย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 แต่แต่โบตัด
โอ้โห ไอ้ที่ผายหนึ่งคำเดียวกูก็พูดป่วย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 
ที่ผายก็นับถึงร้อยเลิกสว่างก็มั้ง
เอาขอเขมรตอนใต้ดีกว่า ภาษาไทยนับหนึ่งภาษาเขมร
ป่วย
อะไรนะ
ป่วย
หนึ่ง
ป่วย
สอง
ไฟ
มึงด่ากูไหม
ด่าหนูนะ
มึงจะไฟเนี่ย
สองก็ถูกแล้วไง
หนึ่ง
ไฟ
สอง ไฟของเขา ฟวยฟวย เอาเขมรตอนกลางดีกว่า หนึ่ง หนึ่ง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  สนุกสนุกชอบอ่ะไม่มีอะไรใหม่เลยหนึ่ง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  สอง มึงตดเหรอ เหี้ยฟี่ หนึ่ง ดังๆดิอย่าแผ่วอย่าทำตัวเป็นยาหมดนะอย่าแผ่วหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ เหี้ยมาเป็นงูเห่าเลย อ๋อนี่สามหนึ่งสองสามสี่
ผมเรียนมา
หนึ่งสองสามสี่เก้า มึงจะแดกกูไอ้เวร ทำดีๆ ภาษาไทยนับ1 ถึง 10ภาษาไทย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
คุณนับภาษาไทยภาษาอังกฤษ1 ถึง 10
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ดีมาก1 ถึง 10ภาษาจีน
เอาไปติดแล้วเราจะจับหัว
หนึ่ง
เจ๊ก
หนึ่ง
เจ๊ก
หนึ่งสี่หนึ่ง
เจ๊กสี่เจ๊ก
หนึ่งสี่หนึ่ง
เจ๊กสี่เจ๊ก
หนึ่งสี่หนึ่งสิบสิบสิบ
เจ๊กสี่เจ๊กจับจับจับ
โอ้ ไม่ธรรมดาเว้ย คุณนักภาษาจีนคุณ ภาษาเขมร หนึ่ง เอาภาคนี้เลยเอาแบบเขมรตอนกลางเลยไอ้ที่มันตอนใต้เอาตอนกลางเลย
ตอนกลางเลย
โอเคยังหนึ่ง
หนึ่งพระ เมี่ยงพระ
มันโจยว่ะโจยหนึ่งโจย
อ๋อ เฮ้ยผมลืมมาดิ
ไม่ได้ลืมมึงเหวอมึงเหวอ
ไม่อันนั้นมันเขมรเหนือ
ไอ้ที่นี่มึงเลือกทำแล้วเลือกทำแล้วเดี๋ยวหนึ่ง
เหนือ จอย
หนึ่ง
จอย
สอง
คะเนียง
สาม
กระดอ
สี่
คำทอง
หนึ่งสองสามสี่
จอย กระเดียว
โยยคะเนีย
อ๋อนั่นแหละ
นั่นแหละเฮียอะไรจะพูดสิ
นั่นแหละ จอยกระเนียงกระดอกกำทอง
เออ เนี่ย คุณเอา นับเป็นภาษาเวียดกงให้กับคนอ่ะเวียดกงเวียดกง อย่างภาษาไทยนับหนึ่งภาษาเวียดกงนับ
กง
หนึ่ง
เจ็ด
หนึ่ง รีบเดินไปไหนอ่ะหนึ่ง
ก
สองสามสี่
เจ็ด สาม โก
หนึ่งสองสามสี่
โกเกโกโก
หนึ่งหนึ่งสองสองสามสาม
โกโกโกเกเจ
สี่สี่สามสามสองสอง
โกโกเกเกโกโก
สนุกที่อะไร อย่าสนุกคนเดียวจังหวะสามชามาครับสามชามา
ได้เลยครับ
นับเลขอะไรของใครของมันนะครับ
หนึ่ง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 
One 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 one.
โอ้ไอ้เหี้ย
One one one.
เจียงจะจอยจอยจอย จอยจอยจอย จอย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  เจอจงจงจอย
ไอ้เหี้ย
จอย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 
โอย
จอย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 
ของเขา
วันวันไปโอยจอย
ไอ้เหี้ยของเขา ไม่ใช่ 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 โอ้ย ไม่ถูกไอ้เหี้ย ถูกอ่ะไป
One one one.
จอยจอยจอย
One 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 one.
ไม่รอไม่เลยไอ้เหี้ย เด็กรอเลยเด็กแม่มึงเนี่ย
กูกลัวมึงมา
สุดยอดเลยพวกคุณนี่
รอเราพวกผม
ใช้ได้ ระเบียบวินัยมา สั่งให้มึงทั้งสามคน อ่านให้ครบทุกคน อ่านครบแล้ว รีบไปเจอกูหน้าเมือง
ครับลุงครับ
บ๊ายบายลุง
ไม่จริง ไม่จริง พ่อหลวงชาย พ่อหลวงชาย มีพ่อ รักมาสิ้นใจ ตาย จริงๆมันเป็นสิ่งอาภัพที่ดับ ลง ไม่จริงพ่อหลวงชาย พ่อ ใครฆ่า พ่อกู จะอยู่ยืนยง ลูกชาย ที่มันคงต้องรับ ดับ
ไปไหนวะน่ะ
อีบอย อีบอยอะไรวะ
อย่าไปเขี่ยกล่องเด็ดเดี๋ยวมันระเบิดตูมตามขึ้นมาทำไงนะ
มึงเอาที
ไปเขี่ยอย่างนั้นได้ไงเรา ไปแล้ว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 
มึงเอาไป
เดี๋ยวดูกล่องนะ
อ้าว อีเวนไม่ห่วงกูเลย เดี๋ยว อ๋อ ไม่ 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 ยังไม่หยุด ไอ้ปิ้นตีระนาดมาจ่ายค่ากะหรี่กูด้วย ไอ้ปิ้นไอ้กะหรี่